x เท่ากับหนึ่งนะครับอ้าวเชิญก่อนเลยที่ x เท่ากับศูนย์ แล้วก็ทำเงี้ยเหมือนเดิมอีกทีตอน x เป็นหนึ่ง อ่าเรียบร้อยนะครับต่อเนื่องนะครับอ่ามามาเลยพิจารณาความต่อเนื่องที่ x เท่ากับหนึ่งนะครับ มาดูกันต่อเนื่องไหมเราก็สตาร์ทเหมือนเดิมขั้นแรกหาใครก่อน เอฟ หนึ่ง ถูกไหมครับ เอฟ หนึ่ง คราวนี้ต้องเลือกหนึ่งพอดีเลือกตัว ตัวกลางเยี่ยมเลยครับต้องเลือกตัวกลางนะครับแทน x ด้วยหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งในตัวกลางตอบข้างบนได้หนึ่งลบสี่อ่าพี่ช่วยแทนให้ละเอียดเลยนะครับข้างล่างได้หนึ่งบวกห้าถูกไหมครับตัดกันเสร็จได้ ลบเท่าไหร่ครับ ลบหนึ่งส่วนสองเห็นไหม บางคนยังงงเอ๊ะพี่ทำไมหนูได้ลบสามส่วนหกคะ นะวันหนึ่งนะครับลบสามส่วนหกจะเป็นลบหนึ่งส่วนสองเองนะครับเมื่อมันเติบโตขึ้นนะครับได้นะลบหนึ่งส่วนสองนะครับต่อมาต่อมานะครับ ต่อมาเราก็มาหาลิมิต x เข้าใกล้อะไรต่อครับหนึ่งทางซ้ายเห็นไหมตาม step เราหนึ่งซ้ายเลือกตัวไหน ตัวกลางเหมือนเดิมถูกไหมครับอ่ายกมาเลยเรียกตัวกลางมา x กำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ นะครับส่วนด้วย x กำลังสองบวก ห้า เอ็กซ์ เยี่ยมเลยครับ ทำไงต่อ อ่าเอาหนึ่งแทนอย่าไป diff นะครับพี่เตือนนะครับการจะ diff จะ diff ได้ต้องเป็นศูนย์ส่วนศูนย์นะไม่ใช่หลายคนเห็นข้างหลังเอ้ยมันยาวไว้ขอ diff ซะหน่อยไม่ได้เลยนะครับจะ diff ได้ต้องเป็นศูนย์ส่วนศูนย์เอาหนึ่งแทนก่อนคำตอบใช่ศูนย์ส่วนศูนย์ไหมไม่ใช่ได้ใครครับ เออลบหนึ่งส่วนสองเท่ากัน นะครับแล้วน้องก็วิ่งมาหาลิมิตตัวสุดท้ายและลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งทางขวาถูกไหมครับหนึ่งทางขวามาแล้วหนึ่งทางขวาต้องมากกว่าหนึ่งนิดนึงก็คือใครครับ root x ลบหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งลบ x มาแล้วครับเอาหนึ่งแทนเหมือนเดิมได้ ศูนย์ส่วนศูนย์อยู่ดีถูกไหมครับคราวนี้ศูนย์ส่วนศูนย์หลายคนบอกพี่หนูไม่อยาก diff เลยไม่ diff ได้ไหม ได้พี่จะเสนอหลายๆทางเลือกนะครับน้องจะได้มีทางเลือกหลายๆทางเวลาสอบนะครับอ่ะถ้าไม่ diff ทำไง แยก factor ได้เก่งมากครับตัวไหนแยกได้ครับบนล่าง ตัวล่างครับเพราะหนึ่งลบ x ตัวนี้ถ้ามองให้ดีมันก็คือหนึ่งลบใครครับ root x กำลังสองถูกไหมหรือจะมองหนึ่งเป็นหนึ่งกำลังสองก็ได้จะได้ชัดขึ้น ใช่ไหมอ่าเราก็จะแยก factor ตัวล่างได้ก็จะกลายเป็นลิมิต x ใกล้หนึ่งทางขวาข้างบนไม่มีปัญหา root x ลบหนึ่งแน่ๆ ข้างล่างปุ๊บแยกได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้ เออหนึ่งลบ root x เก่งมากเลยนะครับแล้วก็หนึ่งบวก root x อ่าตัดได้ไหม ได้ใครตัดได้ อ่าพี่ก๊อฟตัดได้ครับทุกคนนิ่งต่อไปนะครับอ่าตัดกันปุ๊บปุ๊บเหลือลบหนึ่ง ถูกไหมแล้วน้องก็แทนค่าได้เหมือนเดิมนะครับเอาหนึ่งไปแทนคำตอบได้ ข้างบนนะลบหนึ่งแน่ ใช่ไหมข้างล่าง ยากเหมือนกันนะเนี่ยหนึ่งบวกหนึ่ง สองถูกไหมครับอ่าคราวนี้เราก็มาดู เอฟ หนึ่ง หาได้ไหม ได้ลิมิตหนึ่งทางซ้ายได้หนึ่งทางขวาได้เท่ากันหมดไหม เท่ากันหมดเลยจำไว้เลยว่าถ้าเมื่อไหร่สามบรรทัดนี้นะครับเท่ากันหมดเลย นะครับเมื่อนั้นฟังก์ชันตัวนี้จะต้องต่อเนื่องแน่ๆ โอเคไหมครับได้ละเรียบร้อยนะครับเชิญเลย เอาละพอละสำหรับเรื่องลิมิตกับความต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเรื่องใหม่แล้วคือเรื่องของ diff นะครับข้อที่ห้าใครทำได้ลุยเลยข้อห้าโอ้หลายคนเห็นปุ๊บเริ่ม แหยงแยงนิดนิดโอ้โจทย์ข้อเดียวกันมีเพียบเลย นะครับโจทย์บอกว่า f และ g นะครับเป็นฟังก์ชันซึ่งบอก gx มาหนึ่งตัวบอก fogx มาอุ้ยตัวนี้เต็มๆเลยก็คือคอมอะไรครับ คอม คอมพิวเตอร์มั้งครับน้อง <laughs> นะคะเขาเรียก composite function ถูกไหมครับ fogx มาหนึ่งตัวถามตัวนี้ข้อใดเป็นค่าของลิมิตตัวนี้ว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับอ่า ช้าๆทุกคนจะเริ่มยังไงดี เห็นไหมเริ่มต้นด้วยการรอต่อไปเห็นไหมครับเอาละเราก็มาดูคำถามก่อนเขาถามเจ้าลิมิตตัวนี้ มาดูกันนะครับเขาถามลิมิต x เข้าใกล้สอง ของใครคะ fx ลบ เอฟ สอง แล้วก็ส่วนด้วย x ลบสอง เห็นไหมเขาถามลิมิตไม่ต้องตกใจครับน้องก็เอาสองแทนค่าก่อนข้างบนได้ เอฟ สอง ลบ เอฟ สอง เหลือศูนย์ข้างล่าง ศูนย์เหมือนกันถูกไหมครับแทนเสร็จได้ศูนย์ส่วนศูนย์ ทำไงได้ diff ได้ถูกต้องครับ diff ไปเลยเพราะน้องคงไม่แยก factor แน่ ถูกป่ะเพราะมันแยกไม่ได้แน่อ่า diff ไปเลยนะครับลิมิต x ใกล้สองทุกคนช่วยพี่นะ diff ตัวแรก diff fx ได้ f prime x ถูกไหมครับเวลา diff ก็เติม prime อันนี้ชัดอยู่แล้วตอบพี่ให้ดี diff เอฟ สอง ได้ diff เอฟ สอง ได้ f prime สอง ใช่หรือไม่ใช่น้องดูให้ดีตัวนี้ถ้าใคร diff แล้วได้ f prime สอง เจ๊งเลยนะครับ ถามว่าทำไมเจ๊งน้องดูให้ดี fx เป็นตัวแปรเป็นฟังก์ชัน diff เสร็จเกิด f prime พี่ไม่เถียงแต่ เอฟ สอง ตัวนี้ที่มามันเนี่ยน้องแทนสองไปแล้วใน fx ถูกไหมครับแสดงว่า เอฟ สอง น้องเนี่ยไม่มี x ละมันเป็นตัวเลข เข้าใจพี่ไหมฮะเหมือน g gx แบบเนี้ยติด x แต่พอ g สองตอบเท่าไหร่ ตอบเจ็ดเห็นไหมครับแสดงว่า เอฟ สอง ตัวนี้เป็นตัวเลขแล้วน้อง diff ตัวเลขต้องได้ ศูนย์ครับตัวนี้ต้องได้ศูนย์ถูกไหม จบแล้วนะครับข้างล่าง diff x ได้หนึ่งโอเคนะครับแสดงว่าเจ้าตัวนี้ทั้งหมดก็ได้ f prime x นั่นเองถูกไหมครับโทษครับ f prime สอง อะไรนะตัวนี้อย่าเผลอนะครับ f prime สองอ้าวทีนี้ทำไงล่ะคะให้เกิด f prime สองไม่ยากก็มาใช้ composite อ่าเขาบอกอะไรมาครับ fog ใช่ไหม fogx ได้ใครครับ อ่าเอาความรู้เก่าก่อนก็คือ f ของ gx ถูกไหมครับมันมีค่าเท่ากับใคร แปด เอ็กซ์ กำลังสองลบ สิบสอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ใช่ไหมครับแล้วเราแทนค่าได้แทนใครได้ gx ได้ gx คือใครครับ สอง เอ็กซ์ บวกสามตัวนี้ก็จะกลายเป็น f ของ สอง เอ็กซ์ บวกสาม มีค่าเท่ากับ แปด เอ็กซ์ กำลังสองลบ สิบสอง เอ็กซ์ แล้วก็บวกหนึ่ง ถูกไหมครับอ่าทำไมต่อทำไมต่อ โอ้หลายคนนะครับไปนั่งเปลี่ยนเป็น เอฟ เอ็กซ์ โอ้เสียเวลามากไม่ต้องเลยนะครับใส่ diff ไปเลยสองข้าง ไม่ต้องไปเปลี่ยนเป็น เอฟ เอ็กซ์ แล้ว diff ไปเลยสองข้างเพราะเรา diff เก่งอยู่แล้วนะครับมาเรามาแบ่งครึ่งกันไหมช่วยกัน diff คนละข้าง โอเคไหมพี่ช่วยข้างขวา โอ้หลายคนบอกยุติธรรมมากหนูติดข้างซ้ายนะอ่าพี่ช่วยข้างซ้ายก็ได้ข้างซ้ายอ่านว่า diff f g ถูกไหมครับมันคือ diff composite diff fg หรือ diff composite ทุกคนจะเคยเรียนแล้วมันจะได้ f prime gx ถูกไหมครับก็คือ f prime สอง x บวกสามแล้วคูณด้วย diff ในวงเล็บอีกทีก็คือ diff สอง x บวกสาม ใช่ไหมครับแล้วข้างขวาไม่มีปัญหาหรอก diff ทีละตัวเลยได้ สิบหก x ลบสิบสอง นะครับอ่า อนุญาตขยับโจทย์นะครับเราไม่ได้ใช้ละ นะคะอ่ามาหลังจากนั้นเราอยากได้ f prime สองใช่ไหมครับเราต้องพยายามทำให้ตัวนี้เป็นสอง อย่าไปแทน x ด้วยสองนะต้องพยายามทำให้ตัวนี้เป็นสองถามเลยว่าถ้าน้องอยากให้วงเล็บเนี้ยข้างในเนี้ยเป็นสองต้องแทน x ด้วยใครครับ โอ้ก็จับตัวนี้เท่ากับสองย้ายข้างในใจย้ายสามมาเหลือลบหนึ่งย้ายสองมาเหลือลบหนึ่งส่วนสองแสดงว่าน้องต้องแทน x ด้วยลบหนึ่งส่วนสอง ถูกไหมครับพอแทนเข้าไปตัวนี้จะได้ f prime สองพอดีอ่าแล้วคูณด้วยใครครับตัวนี้ diff เข้าไปได้ สองใช่ไหมครับ diff สอง x ก็ได้สองขวามือก็ต้องแทนด้วย ลบหนึ่งส่วนสองเหมือนกัน ลบอีกสิบสอง ได้นะครับจากนั้นก็ได้แล้ว f prime สองที่เราต้องการตัวนี้ตัดกันได้ลบแปดลบอีกสิบสองได้ลบยี่สิบถูกไหมครับหารด้วยสองถูกไหมครับน้องคงไม่เอาสองกับสองตัดเหลือศูนย์นะครับ ตอบอะไรครับ ลบสิบนั่นเองจบแล้วครับคำตอบได้ลบสิบ เชิญเลย ถ้าใครจดเรียบร้อยนะครับข้ามมาที่ข้อแปดเลยครับข้อแปด ข้อแปดเป็นข้อสอบแพทหนึ่งเมื่อเดือน ตุลาที่ผ่านมานี่เองเห็นไหมโจทย์กำหนดอะไรมาให้เอ่ย เอฟ เอ็กซ์ ใช่ไหมครับอ่าบอกตัวนี้มาถาม เอฟ สี่ ส่วน f prime เก้ามีค่าเท่าไหร่ สบายมากเลยน้องดู pattern โจทย์นะครับอยากให้ฝึกสังเกตไว้อันนี้ฝึกสังเกตมีประโยชน์กับน้องมากโจทย์จะชอบบอกเนี่ยฟังก์ชันมาแล้วติดตัวแปรสัมประสิทธิ์ เอ บี มั่ง เอ บี ซี มั่งเดาได้เลยข้อนี้เดี๋ยวต้องแก้ เอ บี ถูกป่ะเดี๋ยวต้องแก้ เอ บี แน่แก้จากไหนล่ะครับมันต้องมีสมการให้แก้ก็คือสมการนี้ นะแล้วพอแก้ได้ก็จะหาตัวที่ถามได้ก็จบละเป็น pattern นะครับถ้างั้นมาพี่ก๊อฟขอลอก เอฟ เอ็กซ์ อีกที เอฟ เอ็กซ์ พี่นะครับก็คือ ax กำลังสองนะคะบวกด้วย b root x b root x ขอเปลี่ยนนิดนึงเป็น bx กำลังหนึ่งส่วนสอง ยอมได้นะครับ และโจทย์บอกตัวนี้มาก็คือ สอง f prime หนึ่ง มีค่าเท่ากับ f หนึ่ง อ่าแสดงว่าเดี๋ยวเราต้อง diff แน่มี f prime หนึ่งไหนทุกคนโชว์ศักยภาพหน่อยสิ diff เลยครับ f prime x ตอบขอบคุณครับ สอง เอ เอ็กซ์ เยี่ยมเลยครับ บวกด้วย หนึ่งส่วนสอง b x กำลังลบหนึ่งส่วนสองเห็นไหมอ่าแล้วเราก็แทนค่าได้ละ สอง f หนึ่ง ช้าๆสองเฉยไว้ก่อน f prime หนึ่งก็เอาหนึ่งไปแทนใน f prime ได้ สอง a ถูกไหมครับ แทน x ด้วยหนึ่ง หนึ่งกำลังอะไรก็ได้หนึ่งอยู่แล้วก็บวกด้วยใครเลยครับ b ส่วนสอง เห็นไหมขวามือ f หนึ่งก็เอาหนึ่งไปแทนค่าปึ๊บปึ๊บได้ a บวก b ถูกป่ะเอาสองไล่แจกเข้าไปช่วยเลยครับกลายเป็น สี่ เอ บวกด้วย b เท่ากับ a บวก b ดูปุ๊บอ้าวใครตัดได้ b ตัดได้เหลือ สี่ เอ เท่ากับ a อย่างนี้ง่ายเลยครับ a เดียวตอบศูนย์เลยถูกไหมครับได้ละ a เป็นศูนย์ พอน้องได้ a เป็นศูนย์ปุ๊บ b แก้ไม่ได้นะครับได้แต่ a อย่างเดียวก็ไม่เป็นไรเราก็มาตัด a ตรงนี้ทิ้งตัด a ตรงนี้ทิ้งไปเลยเพราะ a เป็นศูนย์อยู่แล้วนี่จริงป่ะน้องก็จะได้เลยว่า fx ของน้องเนี่ย พอตัดออกหมดปุ๊บก็จะเหลือใครครับ bx กำลังหนึ่งส่วนสองก็คือ b root x อ่าเขียนให้สั้นๆนะครับส่วน f prime x ล่ะ f prime x ตัวนี้หายแล้วก็เหลือ b ส่วนสองไอ้นี่กลายเป็นอะไรครับ อ่าส่วน root x ก็กลายเป็น b ส่วนด้วยสอง root x ใช่ไหมครับและน้องก็แทนได้ละตัวที่เขาถาม เพราะฉะนั้น f c ใช่ไหมครับส่วนด้วย f prime เก้าสบายมาก f สี่ เอาสี่ไปแทนเลยสี่ถอด root ได้ อ่า สอง บี เก่งมากเลยครับข้างล่าง f prime เก้าเอาเก้าไปแทนแล้ว ได้ b ส่วนอะไรครับ b ส่วนหกเยี่ยมเลยไม่ต้องตกใจติด b ก็จริงแต่ b ตัดได้ไหมได้จากนั้นทำไงเด้งหกขึ้นไปก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับสิบสองจบแล้วเนี่ย เติมคำห้าคะแนนเห็นไหมครับเชิญเลย ขอแพทอีกสักข้อหนึ่งข้อสิบข้อสิบข้อสิบครับเป็นแพทหนึ่งเหมือนกันแต่เป็นครั้งกรกฎา ข้อนี้ก็สวยดีนะครับวัด concept พื้นฐานของการ diff ได้อย่างดีเลยนะครับโจทย์บอกว่าให้ f g และ h นะครับสามตัวเลยเป็นฟังก์ชันหน้าตาเป็นไงไม่รู้แต่สอดคล้องกับตัวนี้ เอฟ หนึ่ง เท่ากับ จี หนึ่ง เท่ากับ เอช หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง f prime หนึ่ง g prime หนึ่ง h prime หนึ่ง เท่ากันหมดเลยเป็นสองแล้วถามไอ้ตัวเนี้ย f g บวก h prime หนึ่ง มีค่าเท่าไหร่อ่าเรามาดูที่คำถามนะครับ อย่างนี้หน้าตาของฟังก์ชันเรารู้อยู่แล้วล่ะถ้าเขียน fg ติดกันหมายถึง fg ทำอะไรกัน คูณกันนะครับอันนี้ก็บวกกับ h อีกทีหนึ่ง prime ก็คือ diff อีกทีนะครับถ้างั้นเรามาทวนก่อนนี่ พี่ก๊อฟถามก่อนว่าถ้าเกิดว่าพี่ก๊อฟเขียน fg บวก h นะครับ prime x ก่อนเลยอ่ะ diff แบบติด x ก่อนยังไม่แทนค่าตัวแปรนะครับถามก่อนเลยตัวนี้คือ diff ถูกไหมครับ ข้างใน diff ตัวนี้บวกกัน diff แจกได้ไหม ได้ได้บวกกัน diff แจกได้อยู่แล้วแจกเข้าไปก็จะกลายเป็น fg prime x ใช่ไหมครับแล้วบวกด้วยใครครับ h prime x อีกทีหนึ่ง ใช่ไหมฮะเพราะบวกกัน diff แจกได้ หลังจากนั้น diff ตัวนี้มันเจอ f กับ g ทำอะไรกัน คูณกันคูณกัน diff แจกได้ไหม เฮ้อพยักเขาได้ นะครับใช้คำว่าพยักเขาเลยเนี่ยนะครับแจกได้เหรอไม่ได้ถ้าคูณกัน diff แจกไม่ได้คูณกันต้องใช้สูตร diff ผลคูณไงที่ทุกคนเคยท่องว่า หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าเยี่ยมเลยครับต้องใช้สูตรหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าถ้างั้นมาเลยครับตัวนี้ก็จะกลายเป็นไหนช่วยกันเลยหน้า fx diff หลังก็ g prime x นะหน้า diff หลัง บวกด้วยหลังหลังคือใครครับ gx นะ g เป็นหลังแล้วก็คูณกับ diff ข้างหน้าก็คือ f prime x นะหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าอ่าเรียบร้อยนะครับอย่าลืมบวก h prime x ด้วยตัวนี้ยังอยู่ ไม่ได้หายไปไหน อ่านี่คือ fg บวก h prime x ถูกไหมครับกระจายเรียบร้อยแล้วเขาถาม fg บวก h prime หนึ่ง เสร็จเราแน่นอนอ่า fg บวก h prime หนึ่งก็แทนหนึ่งเข้าไป ก็กลายเป็นอะไรครับ f หนึ่ง g prime หนึ่งอ่าบวกด้วย g หนึ่งแล้วก็ f prime หนึ่งแล้วบวกด้วยใครอีกทีครับ h prime หนึ่งอีกที ถูกไหมครับอ่าแทนค่าแทนค่าแทนค่าคนเดียวเงียบๆเร็ว f หนึ่งตอบเท่าไหร่ครับ หนึ่งช่วยไปก๊อปด้วย g prime หนึ่งตอบเท่าไหร่ครับ สอง g หนึ่ง หนึ่ง f prime หนึ่ง สอง h prime หนึ่ง สองบวกเลขอีกครั้ง หกนั่นเองเรียบร้อยเลยเห็นไหมอ่าเชิญเลยครับคำตอบก็คือหกหา choice เองนะครับ หกก็ตรงกับ choice ข้อสี่พอดี เรียบร้อยเห็นไหมครับ ไหนลองดูอีกสักข้อสิเอาแบบแนวประยุกต์มั่งข้อสิบเอ็ดข้อนี้สวยดีนะครับดูคำถามนะครับเขาบอกว่าเขาบอกว่าเส้นตรงเส้นหนึ่งนะครับไปตัดตั้งฉากกับเส้นสัมผัสอ่ามาละมีคำว่าเส้นสัมผัส ของเส้นโค้งตัวนี้ที่จุด x เท่ากับหนึ่ง ถามว่าไอ้เส้นที่ตัดตั้งฉากตัวนี้นะครับคือข้อไหนอ่าเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นเริ่มต้นสเก็ตรูปคร่าวๆก่อนเขาพูดถึงเส้นตรงที่ตัดตั้งฉากกับเส้นสัมผัสตัวนี้ที่ x เท่ากับหนึ่ง นะครับ